ดีครับ สวัสดีพี่น้องอีกคลิปหนึงครับพี่น้อง อ่ะก่อนสิเอาเครื่องเสียงเมื่อนะครับน้องบีกำลังปรับอยู่ทั้งผลนะครับพี่น้อง ปรับเสียงปรับหยังแล้ว ถึงจะโบราณแต่ก็ยังแจ๋ว นะครับชุดเครื่องเสียงจานหลอย
โอ้ยเครื่องเจียว
มาบาดนี้สวัสดีไอ้ไส้ทั้งนี้นะครับผมผู้ซอยจุ
เจียวครับ
สวัสดีครับเอาบ่เป็นหยังมือบ่ว่างเฮาสวัสดีแต่ปากก็ได้เนาะ อีสานบ้านเฮาพี่น้องครับฮักแพงแบ่งปันกัน นะครับ บาดนี้เพิ่นสิมาซอยจุน้ำสิได้ก็เลยให้ เพิ่นย่างมากเลยเอื้อนมาซอยจุน้ำกันกำลังจวดกันอยู่ครับพี่น้องครับนี่
จัดไปเฮาจัดไป
เอาแบบบ้านๆเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับแม่นแม่นผู้บ่าวบ้านๆครับ
ดึกแบบผู้บ่าวบ้านๆนะครับอันนี้อันน้องบีเพิ่นเอาไปลวกมา เนี่ยไปลวกมาได้เนี่ย ผู้เพิ่นบ่กินดิบก็กินสุกเอา นี่แจ่วบีขมๆนี่พี่น้องเอ้ยคากหลาย เอา
วันนี้เริ่มซอยจุแล้วเริ่มซอยจุแล้วเริ่มซอยจุแล้ว
ขออนุญาตอีกจักคลิปครับพี่น้อง ครับ ก่อนสิกลับบ้านก่อนสิเอาเครื่องเสียงเมื่อ ทดสอบระบบเสียงเรียบร้อยแล้วว่าหัน นะครับได้การอยู่ตัวใดบ่ได้บีก็
ทีม
เช็คให้ไหมเด้อ
เลยทีมเลย
ทีมเลยจังไดของ
แม่นบ่
บ่แม่นของนี่เด้ของราคาแพงเด้ลูกพี่
โอ้ยของดีแท้ๆอยู่นี่หั่นของดีเด้อครับ
ของดีของดี ครับ โอ้เพิ่นว่าทีมเลยทีมเลยในของบีเด้อ
อ่า
<laughs> ทีมเลยใน ของบีทีมเลยนั่น
มีแต่ของดีเด้อครับน่ะทีมเลย
แต่ของข่อยจะทีมเลยของข่อยเด้นี่ข่อยมาแต่อุบลมาได้ตัวนี้เอาไม้เพิ่นเช็คให้บ่แม่นว่าอันทีมเลยในของบี <laughs> คนละอันคนละอัน
ถิ่มเลย
ทีมเลย
ทีมเลยนะของเซียวเพิ่น เป็นเซียวกันบ่ครับสองคนนี่
แม่นแม่น
โอ้เอายินดีที่ได้รู้จัก นะครับมาซอยจุนำกัน
ชื่อว่าสตอ
ซื้อเตี่ย
ชื่อสตอ
ป๊าดโธ่ คันบ้านเฮากับบักกะถินนี่เตี่ยนะ
แม่นข้างเลยครับ
บักกะถินหน่อย
ผู้บ่าวสาวบนม่วง
โอ้ในบ่แนวเป๊กเจ้า
แม่นแม่นแม่น
ป๊าดน้ำเหลืองอ้อยต่อยเลยเอาดึกไอ้ดึก
เอาจัดไปก่อนกันซะ
เอา จวดเลยไอ้จวดเลยจวดนี่ผู้บ่าวแต่บ้านของแท้มันต้องจวดพี่น้องจวด โอ้ย
โอ้ยคักมัน
ยกโปมือแท้เลยอะไรพี่น้องเอ้ยว่ามันเตียน
คักมันคักมันนี่ซอยจูนี่
ว่ามันตอน ว่ามันเตียนตวด <laughs> ยกโปมือแท้เลยอะไร คักนี่แหละครับเนี่ยมันเสียบเอาไอ้เอาจัดไป
เดี๋ยวซอยก่อนข้าหนึ่งข้าหนึ่ง เดี๋ยวจูเดี๋ยวจู
นี่ครับพี่น้องซีนใหม่ๆซีนงามๆบ้านเฮานะครับบ้านทั้งนี้สิเอิ้นซีนดอกนิยมเอิ้นซีนกันนะครับสิบ่เอิ้นเนื้อ
แม่นครับแม่น
แต่ทางอื่นเพิ่นสิเอิ้นเนื้อแน่เนาะ
เอาซ้ำนี่ก่อนมันสิกินบ่เบิด
โอ้ยมีดอกพริกดิบพุ่นน่ะ พริกกะเหรี่ยง บักพริกขาวหยวกดีงามครับเอาดึกไอ้ดึก ผมใส่ไปยกหนึ่งเลยได้ว่าหั่น
แม่นบ่
ครับตอนเจ้าว่าท่านมานั่น
โอ้ยมาบ่ทันกันไหม
จิ้มแขวเราได้ว่าหั่นปานพ่อใหญ่แหลมนั่นได้กว่าก็ได้จิ้มแขวบ่บวยแล้วเลย เด้อแจ่วเปียขมๆเอารถไอ้เอาบ่วงสดเอารถ
โอ้มันคือต้นแล้วบัดนี้
บ่วงสดเอาก็ได้ครับ
ต้นแล้วต้นแล้ว
เฮ้ยที่เด็ดเราแน่นอนเลยว่า เปียกออกฮ้อนท้องว่าบาบน้อยเนาะ
โอ้
ดึกเข้าไปเอาเขาว่าเขาเขามีนี่
ยิกกันซะ
โอ้ยบอกพี่กัดใส่เลยครับไอ้เนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินน้ำเมาทีมงานผู้เบา
ของแท้ของแท้ของแท้
บ้านผู้เบาไทยบ้านเฮานะครับดึกมื้อนี้ ม่วนใส่ผักหอมมานี่
ผู้บ่าวเฒ่า
โอ้ยเบาเฒ่าบ่ทันมีลูกมีเมียไว้ โอ้แนมเบิ่งหน้ากันแล้วเสี่ยวสองเสี่ยวแนมเบิ่งหน้ากันแล้ว สรุปมีหรือบ่มีเนี่ย
ฮะมีลูก
เออแล้วแต่แล้วแต่
มีลูก
โอ้มีลูก
เออมีลูก
คือกันกับผู้เว้าอยู่นี่ล่ะซั่นน่ะ
แม่นมีลูก
ลูกเมีย
คือกันกับเจ้าของช่องนี่ล่ะมีแต่ลูกเมียบ่มีจักออกมาแต่ไสลูกก็ดี
อืม
จักมันไหนมาจะใส่
นั่นล่ะนะออกมาแต่แม่มันนั่นล่ะเนาะ
น้ำหาบ่พอ
เออสร้างเพิ่นบ่เป็นหยังทุกคนมีอดีตทั้งนั้น แต่ว่าอดีตนั้นเราจะนำมาแก้ไขให้ดีไปภายภาคหน้าหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจสู้กันต่อไปล่ะพี่น้องเนาะ
โอ้ยสุดยอดเลย สุดยอดสุดยอด
เกิดเป็นคนอีสานเฮาก็มีแต่ละฮักแพงตุ้มโฮมกันม่วนซื่นโฮแซวกัน
โอ้ย อีกจังหน่อยเป็นยังไง
ใช้ตอนคัดไม่ใหญ่มึงดูจะค่
โอ้ย
อีกหน่อยเป็นยังไงล่ะเนี่ย
เอาแม่ลูกพี่เอาแม่ มีบัดนี้แหละแห้งคักบัดนี้
โอ้นี่ของแท้ไหม
ของแท้เลย เนี่ย
ำเนี่ย
บ่าวเฒ่าก็อยู่ใกล้นี่ได้บ่าวเฒ่าก็ดี
โอ้ย
อาจารย์บ่าวเฒ่าเราอยู่ใกล้นี่เด้
หูจัก กันอยู่ครับหูจักกันอยู่
เออหูจักอยู่พอเบิ่งในคลิปเราดู
แมนแมน ว่าแมนเคยกินนำกันตลอด
อ๋อครับครับ อาจารย์บ่าวเฒ่าอยู่ใกล้นี่ล่ะนี่
แมน
กินสะอ้างเพิ่นน่ะสนะเฮา มาเด้ออาจารย์บ่าวเฒ่าเด้
มาเด้อ
อน่ะกินอ้างเพิ่น
ไอ้เท่าไอ้เท่ามา
เพิ่นเป็นครูสอนอยู่วิไลเขมราฐ
แมน
เนี่ย
โอ้
มวบอ้าว
ก็กินไปแต่แสบแต่
ของแท้
แซ่บอีหลีแล้วแต่ข่อยยังแซ่บว่ากันไหมแต่ว่าข่อยได้จิ้มแขวเราก็เลยบ่แซ่บ เอาวะอาจารย์บ่าวเฒ่ากับอาจารย์บ่าวเฒ่าเด้อคันได้เบิ่งคลิปนี่อาจารย์เอ้ยนะครับขออนุญาตบาดคำครับ จวดคือกันน่ะนี่แห้งตอนใหญ่นี่ โอ้ย บ่ทันได้ซอยตัวนี้โอ้ยว่ามันซอยแล้วตอนนี้โอ้ย
ยังไม่ค่อย
กินให้เบิ่งดูไป
ม่วนซิ ผักหอมตัวมันแซ่บเนาะ แต่อาจารย์บ่าวเฒ่าเราสิมักอันใบอันอิหยังก็หมากมะละเด้
มาละมา
อืม
หมักผักไส้น้อยหมักผักไส้น้อยบ้านเฮานั่นล่ะ
เฮา บ่มีได้เฮาหาบ่ได้เลย
มีแต่บักเขือคืนแล้วนั่นอยู่ต้นนั่น บักเขือคืนน้อยแล้วย้อน โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บคักบ่บัดนี้
เป็นได้บัดอยู่บ่ แซ่บบ่มึงบัด
นี่หรอ
ใส่แล้วบักพริกอีกอยู่หั่นน่ะ
มาแล้วครับไปแล้วมั้ย
เห็นไว้
ไปเอามาอีก
นี่เด้นี่เด้เห็นยังอยู่โอ้ยยังอยู่หน่อยนึงพอแล้วพอแล้วมันสิเผ็ดโพดเราสิกินบ่ได้
มาแล้วบ่
บักพริกสามหน่วยนี่หูแดงอยู่ครึ่งบ่ได้นี่
สุดยอดครับสุดยอด สุดยอดมื้อนี้สุดยอด
คักหลายคักหลายเนาะ บ้านมาอยู่บ้านแต่โดนเกือนบ่ไอ้ จักเดือนแล้วมาอยู่บ้านเฮา
เพิ่งมาใช่ปะ
ตกงานคือกันตัวนี้ก็ดี
ว่าเพิ่งลงมาเพิ่งลงมา
บ่เพิ่งลงมา
กำลังจะขึ้นไป
จานร้อย แต่ว่าบ่ทันได้ขึ้น
ครับผม
จานร้อยก็สิมาอยู่บ้านได้แต่ช่วงนี้ก็อยู่บ้านคือกัน
บ่มาบ่มาบ่มา
นะครับผมก็สิมาอยู่บ้านนะครับ
บ่
ก็สิมาอยู่บ้านอยู่บ้านเฮานี่ล่ะซะก่อน
อ๋อมันอยู่มาอยู่บ้านเฮาวะ
ตั้งหลักจักหน่อยครับผมว่าสิเฮ็ดไลฟ์สดเฮ็ดหยังนี่ล่ะจังว่าเชิญชวนพี่น้องเข้ามาเบิ่งไลฟ์สดทางเพจร้อยวันแมนโชว์แฟนเพจนะครับมื้อนี้ก็ได้มาเอาเครื่องเสียงกับน้องบีนะครับ
จัดโชว์เสียงก่อนจักบาทโชว์เสียงก่อนโชว์เสียงก่อน
โอ้ ขอบคุณหลายๆนะครับน้องบีเพิ่นจัดให้อันซื้อซีนมาให้จูว่าหั่นอ่ะ
โชว์ระบบก่อนโชว์ระบบก่อนโชว์ระบบก่อน
อันนี้เอาไว้ค่าเครื่องดื่มไว้เครื่องดื่มทีมงานเฮา
ครับผมขอบคุณครับ
เออครับผม
โชว์ระบบโชว์ระบบก่อน
เอาไว้ค่าเครื่องดื่มทีมงานเฮานำ นะครับ เทื่อได้จวดจาดยามมื้อแลงนะเพราะว่าไทบ้านเฮามันต้องจวดเด้
บ่ได้มีซีนแล้วเด้
เออไม่ซีนเราต้องจวดอย่างเดียวเนาะเทื่ออ้ายเมื่อย่านอ้ายลืมซะดอกก็เลยเอา
ติดแต่เพิ่นติดภารกิจแหละ
หัวฉีเมื่อ
สิเอาเครื่องเสียงเมื่อไว้ทงหน้า
อ๋อฉีออกเมื่อก่อน
ครับผมสิเตรียมงานไลฟ์สดผมวันที่14สิฮอดนี่ล่ะวันที่14อีกอาทิตย์หน้านี่ล่ะ ครับผมสิไลฟ์สด
ไลฟ์สดคือจังไอ้
ไลฟ์สดทางเพจนะครับผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้าเบิ่งในโทรศัพท์เอา
ใน
เอาเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
ครับ
พาเลาะ
เข้าเบิ่งในโทรศัพท์เอากัน
จำอยู่เบิ่งจำอยู่
คันพี่น้องป้องไป
อย่ามากินอ่างกันได้มา
ครับ ไลฟ์สดบ่ค่อยกินปานใดดอกครับของผมส่วนมากก็คือทางบันเทิง
มันเทื่องละ
ครับมีทางบันเทิงนะครับ
เขาเบิ่งอยู่ครับ
เอาอีกจักเป๊กดูดับคาว
โอ้ยผู้บ่าวไทบ้านเฮาจวดอย่างเดียวไอ้เอ้ยเอายาวๆดึกเลยดึกเลย
อันนี้บ่ผิดเนาะ
ดึกอย่างเดียวสบายแซ่บนัวเลย แต่ว่าเครื่องเสียงนี่โตใส่ได้ก็ใส่ได้อยู่โตใส่บ่ได้ก็ ให้เพิ่นเช็คเอา นะครับคันตัวใดบ่ได้ก็เช็คเอานะครับ โตมันบ่ได้เนี่ยเฮาก็ให้เช็คใหม่นะครับ คันพอซ่อมก็ซ่อมคันบ่พอซ่อมก็เก็บไว้นะครับเพราะว่ามันเป็น มรดกจากคุณแม่เพิ่นให้มานะครับ อันนี้นะครับตัวล่างนี่คือ มันสิใส่บ่ได้แล้วว่าซั่นน้องบีว่านะครับ อันนี้สิเป็นตัวใส่ได้อยู่ครับไฟเขียวๆนี่ตัวนี้ก็ได้ตัวนี้สิบ่ได้ตัวนี้ก็บ่ได้มี2 1 2นะครับมันโบราณแฮงนะครับพี่น้องครับ แต่ว่ามิกนี่ได้อยู่คือพี่น้องเด้อมิกนี่ใส่ได้อยู่นะครับนี่ไฟเขียวขึ้นอยู่นี่ มิกนี่โอเคครับใส่ได้อยู่ นะครับ ไฟก็ติดหมดเลยโอเคใช้ได้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องไปพ่วงมิกเพราะว่า มิกโบราณมิกรุ่นนี้มันสิเป็นมิกแบบว่า เอฟเฟกต์บ่หลายเอฟเฟกต์บ่ค่อยมีเขาก็ต้องมาพ่วงมิกหน่อยจังซี่แต่ว่าอาจารย์หลอยมีมิกหน่อยอยู่เฮือนนะครับมิกที่ซื้อมาใหม่นะครับ ก็เลยว่าจะไปพ่วงใส่กันนะครับนี่ สำหรับอันเสียงกลางก็ขาดใบนึงเนาะบีเนาะ ขาดตัวนี้นะครับพี่น้อง เราจะไปเช็คเบิ่งนะครับ อันนี้ก็ได้อยู่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับ สไลด์มันก็ เนี่ย นี่แหละครับพี่น้องเล็กๆน้อยๆครับเช็คแล้วโอเคนะครับส่วนตู้เบส4ใบนะครับเบส4ดอกบ่แม่น4ใบ4ดอกจานร้อยกลับไปให้เพิ่นใส่ตู้ให้อยู่นะครับเนี่ย ให้เสียต้นกล้าอิเล็กทรอนิกส์เพิ่นใส่ตู้แบบนี้ให้เพราะว่าจานร้อยมีแต่ดอกเบสมาก็เลยว่าสิใส่เป็นอันตู้ลูกเต๋า4ใบ นะครับเอาไงคือกลางแหลมนี่2แล้วก็เบสอีก4แล้วก็ใส่ตู้จานร้อยน้ำนะครับตู้ที่เซี่ยวน้ำซื้อให้นะครับอยู่ร้านบุญธรรม มันการไฟฟ้าบุญธรรมอิเล็กทรอนิกส์อยู่โกสุมนะครับสิมาพ่วงใส่กันได้สรุปแล้วว่าตู้2ใบก็ต้องพ่วงได้ ตู้อยู่บ้านพ่วงได้เนาะ
ได้ครับได้
ตู้อยู่บ้านผม2ใบที่ซื้อมาใหม่ มันเป็นตู้น้อยตู้นั่นน่าได้อยู่เนาะ
ได้
นะครับ
สเปคนี้ใช้ได้เลยพ่วงได้เลย
เอามาพ่วงใส่กันนะครับผมเอา จวดจวดจวดฮอดใส่ละ ช่วยจูข่อย ข่อยคืออิ่มแล้วเจ้าข่อยสะออนเจ้ากินมันก็แน่นอนเลยซะเด้
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยคักเนาะเอาส่งไทยจักบ้างนะสิปิดคลิปแล้วได้ให้พี่น้องเบิ่งนำกันอีกเอาอีกจักบ้างได้
โอเค ไปจะไปกันจ้ะ
บักพริกดิบบักพริกดิบ
อันนี้ก่อน
โอ้ยเอาบักสะจวดก่อนเอาบักสะจวดก่อน
ฮะ
หมดสุดยอดก่อนน่ะ
จวดพ่อบ่
โอ้บักสะจวดก่อน
สดโลดเอ้านี่ซ้อนนี่
โอ้ย
โอ้ยซ่อนไหมต้องใช้ซ่อนไหม
แม่นแม่นแม่น
บ่ นี่ก่อนนี่ก่อน
เอา
เอาเฮ็ดจังได๋ก็เอา
พี่น้องครับส่งท้ายคลิปอีกจักคำพี่น้องโอ้บักพริกน้ำ
เออสุดยอดเลย
ทำได้แตกแล้วเนาะผู้เบิ่งอยู่ทางไกล ผู้มักผู้บ่มักก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่มักแบบจังซี่
บัวมาก็อย่าเว้าเด้อ
นะครับ ครับเบิ่งเพื่อความสนุกสนานเบิ่งเพื่อความแซ่บความนัว บ่
อืม
โถผู้บ่าวใส่บ้านเฮาของแท้นะครับ โอ้โถยกโป้อีกแล้ว
นี่ครับ
อ๋อผักหอมดึกเข้าไปไอ้ ดีใจดีใจเห็นมากินน้ำกันดีใจมื้อนี้นะครับขอบคุณขอบคุณหลายๆอ่ะขอบคุณแฟนคลับ FC ครับคลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้วสวัสดีครับขอบคุณครับเดี๋ยวสิขนของเมื่อบัดนี้นะครับพ้อกันอยู่บ้านพุ่นละเดี๋ยวเฮ็ดคลิปต่ออีกอยู่บ้านนะครับพี่น้องครับจวดจวดซอยจุซอยจุ โอ้ยแมงวันไป
ใช่